ไปไหนนะพี่มนต์
เอาออกจริงๆเหรอ
บอกจริงปะดิ
อ๋อเขาจะเดินทางกลับวันนี้เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะเดินทาง
เขาพูดเล่น
ไปสนามบินแล้วกัน
อ๋อ อ๋อ
ใช่เปล่าไม่รู้นะเดาเอา เขาจะกลับบ้านนะมั้งเมื่อกี้คือแบบมันจะเดินทาง
อาจจะเซอร์ไพรส์ให้มีเสื้อพี่ ไอ้ตาบัดปัญญามได้บ่ยามพบปากที่พอ โอ้โหตัวหนึ่งซอยไก่
อย่าลงช้าจังทำไมสับครั้งวะ
อ้าว
สู้หลายแต่น้องก็ยอมตาย
ใครมาเนี่ย
เอาก็จับพี่ก็ใจขาด
ตัวหนึ่งที่ไหนข้างหลังอีก หนึ่งสอง ตีหนึ่งแหละครับสองตัวที่เห็นอะ
อยากให้ตามคำขอต้นอยู่พอที่แต่งงานนี้ แสนดี ดีที
เอาเอาเอา
ให้ขอเป็นที
สับค้างคือ มั่วหมดแล้ว
ให้พี่ชื่นใจ <coughs> โอ้ย ให้ทำครับ
โอ้ยจะถึงวักแล้วมาเจ็บคออะไรตอนนี้
<coughs>
โอ้ยเอามาทำไมลูกท็อฟฟี่สองเม็ดเนี่ย วางทั้งทิ้งแล้วปืนปงก็ไม่มีมีหมวกกับท็อฟฟี่ปะโถกระสุนไปไหนปืนปืนปืน มันก็ยิงอยู่เนี่ยมันก็ยิงอยู่เนี่ยเอาท็อฟฟี่มาวางอีก
อาตาบัดนี้ได้บ่ ได้บ่
โอ้ยมีแต่ปืนสั้นปืนพก
ไงนะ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 ไงไงนะ
กระเป๋ายาเออท่านครับปืนไปไหนครับไม่มีปืนแล้วผมจะไปสู้คุณ ที่พวกนั้นยังไง เออ เอ็ม พี สี่ศูนย์
อะไรพี่
ฆ่าได้แค่ตัวเดียวจะไปฆ่ายกตี้มันได้ยังไง
โอ้โหพี่มันยิงคมจังวะพี่ อ้าว แตก ไปอีหอย เนี่ยของมึงเนี่ย โอ้ ยังไงยังไงยังไงมันโดดดองดองเนี่ยน่ะ จัดไปพี่ ยิงมันเลยอย่าไปกลัวมัน อู้ทำไม ยิงมันยิงมันยิงทำไม โอ้พี่นั้นยิงยิงมันพี่มันนู่นไงยิงมัน
มันต้องยิงยังมีชั้นเชิง
เอายิงยิงมันเลยมันดาวแล้วก็ยิงมันสิ
กระสุนมีอยู่แค่เจ็ดนัดต้องยิงยังมีค่า
จะรอมันทำไมยิง เอ็ม ห้าร้อยไง เอ็ม ห้าร้อย อย่างนั้นแหละเยี่ยม
เก็บเสียงเอามา
เจอกันใหม่อะไร
มาละ
แบตเหลือเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉันละเบื่อมากเลยฉันเบื่อคนมีความรักฉันเกลียดคนมีความรักฉันเบื่อ ข้าวแก จะฆ่าแก
แต่คนมีความรักเลย
อะไร อะไร ฉันเบื่อไง ฉันเหม็นความรัก พี่นันก็ไม่รักพี่นันทิ้งฉันอือทิ้งกันต่อหน้าต่อตา มันอ้อมพี่มันอ้อมมันอ้อม
พี่อยากได้กระสุน
เอ็ม พี พี่
แดง
เอ็ม พี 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 เอ็ม พี
ไม่ไม่ไม่กระสุนพี่ไม่พอ
มัน มันอ้อมพี่ไงแล้วว่าโถ่เว้ย ยิงมันยิงมันนั่นนั่น เอ็ม ห้าร้อย เอ็ม ห้าร้อย
โอ้กระสุนกูจะไม่มีใช้อยู่แล้ว
ไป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  ไปเก็บกระสุนให้หานั่นดิ
เดี๋ยวดิ
อืม
กระสุนเหลือสามนัดสี่นัด
อืมอารมณ์ดีนะ อารมณ์ฉันดีนะวันนี้ฉันไม่ด่า
บรรจง ลอยเป็นมาลาย มันสะใจนักหนา
อืม
โอ้ไอ้นี่กระซองมีอยู่ห้านัด ก็ดีกว่า เอ๊ะเมื่อกี้เรายิงตรงนี้สองตัวเหรอ สอง
อมอนรักฉันไปอมอน
มันอยู่ไหนอีกตัววะ
อมอนมันไล่ อืม ไอ้จ้าบัดวันยามใดบ่
เอาไงดีวะ
มาเปิดเพลงขออีอีอ๋อปล่อยไข่ อืม โอ้โหเขียนคำว่าที่สิบเจ็ดเว้ย
โอ้ศพใครนี้มีแต่หน้าไม้เนี่ย อมรใช่ไหม แล้วค่อยจะเล่นยังไงเนี่ยอยู่คนเดียว
มีคนวิ่ง มี ค่า กับ คนกับคนกับคนกับคน อุ้ย อย่าสิคะลูกอย่าทำแบบนี้ลูกไม่ดีไม่ดี เฮ้ย
มันเราชุดเกาะมันไปไหนหมด โอ้เกาะหนึ่งก็ยังดี
อืมเรียบร้อยเว้ยเฮ้ยเสร็จแล้ว อืม
กันบ้านเสร็จแล้วเหรอ
ยัง ถึงวันที่สิบเจ็ดแล้วอีกเดือนนึง เอาอามอนขึ้นเงียบว่ะ
นี่เราเล่นทีมสี่คน
เอาแน่
เหลือเราคนเดียว แล้วเราจะไปสู้กับใครได้
เอา เอา อามอนขึ้นเงียบว่ะเบอร์สาม อืมเบอร์สามขึ้นเงียบมา เปิดไม่แน่ ยังยิงยังยิงไหนยังยิงไหน สุดท้ายพอแต่งงานนี้ และนี้ กับเธอพี่ นั่งเอาสิ่งที่ ที่ชื่นใจ อุ๊ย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  ฟังเธอว่าต้นยามได้บอกยังเขาเปิดเพลงขอ ปล่อยไก่
อืม
อย่างอีหยังอีหยังเบอร์สาม
อมร ยังอยู่เปล่า
ครับ
โอเค
อยู่อยู่
อมอนมีผู้สาวไปอมอน
อมรนี่เขา
อะไร
เป็นผู้ชายแบบนิสัยน่ารักนะ
เหรอ
ทำไมถึงเขาเป็นคนแบบใจดี ที่ผ่ายแล้ว คงไม่ขึ้นมาใช่ไหม
ไม่ไม่
อมอนมีผู้สาวไปอมอน
ฮะ
มีผู้สาวแล้วไป
อะไรนะ เขาพูดอะไรพี่นันพี่นัน
เอาอีก ไม่รู้เหมือนกัน
พูดพูดคนพูดคนเดียว ได้
คำ
พูดอะไรนะพูดพูดพูดใหม่เร็ว พูดใหม่
อืม ถึงคุณจะได้ยินเสียงไม่ชัดแต่คุณอยู่ในใจฉันแต่คุณ อย่างว่าเดี๋ยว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 คิดมาก่อนคิดคำคมก่อน อย่างว่า
พูดอะไรเมื่อกี้ผมคงใจลาดิ
มีแฟนเหรอ
เก็บรางวัลคนอื่นไม่ได้มีอย่างงี้ด้วยเหรอ
เอา
รางวัลยา
พูดอะไรเมื่อกี้
คืออะไรอ่ะ
พูดอะไรเมื่อกี้นี่พูดพูดใหม่สิ
มีผู้สาวแล้วบ่
ยังเลยไม่มีทีครับอยู่กับแม่สองคนแบบ กับน้องคนหนึ่ง
ไม่มีแต่ลูกไม่มีแต่ลูก
ไม่มีกันลูกบ่าวอีกครับผมไม่เคยแต่งงานที
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้าทองมาดิ
ฮะ
เว้าทองมาดิ มันเป็นคนลาวคนลาวมัน
อะไรวะ ไม่คนไทยครับ
อ๋อ คนลาวเหรอครับ
อยู่ภาคใต้ อยู่ภาคใต้อยู่สงขลา
อ๋อ อ๋อครับ
ตามทำไมสืบทำไม
ถามเฉยๆไม่ได้นะครับ
ตามได้ ผมมีอยู่สาม
เพราะว่าผมต้องการ
เพราะ
ผมต้องเอาเข็มด้วยเอาเข็มด้วยเอาเข็มด้วย
ไอ
เอาเข็มด้วย
กวนกวนชิบหายเลย
เอาไม่กลัวมันจะมันไม่กลัวมันจะได้กินเหรอ
เอ้ย คนนั้นพูดอย่างนี้อ่ะ
ไม่กวนก็ไม่
อืมคนนั้นก็พูดเขาพูด
ไม่กวนก็ไม่
คนนั้นพูดอย่างนี้อะนั่งรถเข็นอยู่อีกที่โรงพยาบาล
อย่าง
อืมเขาตกบันได
อย่าง อย่าง
<laughs>
มัวแต่พูดไม่ยอมดูทางใช่ไหม
เฮ้ย <laughs>
เราจะสู้ได้ไหมเนี่ย
ผมไม่เคยแต่งงานที่อยู่กับแม่ช่วงนี้น้องน้องไปทำงานตัด น้องไปทำงานต่างประเทศ
จักปีแล้ว จักปีแล้ว
ไหนนะ
เจ้าจักปีแล้ว How are you
อ๋อกี่ปีแล้ว
หึ
How do you do
อย่างก็ อืม บ่ได้ยิน
อะไรนะ
จักปีแล้ว
พูดดีๆเดี๋ยวพูดภาษาไทยกับพี่ ของข้างหลังข้างหลังพี่นั่น
How old are you
ผม ผมสิบแปดปีเออยี่ยี่แปดปีครับ
จักปีแล้ว ยี่สิบแปดปีแล้ว
เจอแล้ว
ยี่สิบแปดปี
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดปี นี่กำลังหาหาหาเมียอยู่ไม่ได้เมียที อื้อหือ
อ่าดอก
ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้ที่จริงนะอยู่กับแม่ช่วงนี้ อยู่ส่งคุณแม่
ทำไมต้องอยู่ทำไมต้องอยู่กับแม่ครับ ไม่อยู่กับผมเหรอ
โอ้ร้อยเด็กนี่ร้อย
<laughs>
ร้อยอย่างเอง ใครขุดลิ้นให้อ่ะ เห็นพูดเก่งยังใครขุดลิ้นให้อ่ะ
ขอตัวเอง
อามอนอามอนจู่โจมเลย เออแพมตามแพมเริ่มไหลไม่ได้เลย โอ้ โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
เจอเสือลายครามแล้วเสือ เสือมอน
ผู้อื่นก็ผู้อื่นบอกไปว่าเคยตามน้ำด้วย อันนี้ไปว่าเป็นได้หรอ <laughs>
อารมณ์กลางอารมณ์กลางหัวเราะอยู่อีก
เดี๋ยวคิดกันคิดกัน
<laughs> เดี๋ยวเอาไปคิดก่อนเอาไปคิดก่อนนะ
คิดว่าออกให้บอกหมอ
คิดไม่ออกก็บอกหมอ
อืม
คิดไม่ออกก็บอกหมออยากมีลูกก็บอกผม
<laughs>
<laughs>
แพมแพม รู้สึก เจอมุกเด็ดนะ
อืม ไปไม่เป็นแล้วพี่
เจอเสือลายครามเขาเห็นเด็กๆเขาก็เอ็นดูไงตอนนี้ไอ้ไอ้เด็กคนนี้มันมัน
คิดไปไม่ถูกแล้ว
มันกวนนะพี่มันกวน
มันมันกวนเออต้องเลยต้องเจอ
เฮ้ยใครอ้วนวะ
มันกวนไม่ใช่อ้วน
มันยิงเรียก
ใครกวนใครกวนโอ้
โอ้แค่กวนแล้วเนาะแค่รวนหน่อยๆแล้ว
เหมือนมันจะมีสองตัวในนั้นนะ วงจะอยู่ที่เราไหมอยู่ที่เราเถอะเราไปนู้นลำบากมากเลย
ใช่พี่ ปั๊บเข้าไปอยู่ที่พี่ เอ้ย
<laughs> เดี๋ยวรออีกวงไม่ไปหรอกอยากจะทำอะไรก็ทำ ถ้าถ้าในวงนี้มันยังไม่ตายตัวใดตัวหนึ่งแสดงมันมีสองตัว
อืม
มันยิงล่อมันยิงล่อ
ใช่มันยิงล่อแต่มัน ที่เห็นอะตัวเดียวใช่ไหมอ้าว ตายไปหนึ่ง
ตายไปหนึ่งแล้วเหลือเหลืออีกตัวหนึ่ง
เท่ากับว่าเรารู้แล้วมันอยู่นู่นตัวหนึ่ง ไม่ไปรอวงสุดท้ายโอ้แต่วงดูเหมือนไปหามันนะ ใครทนแรงกดดันได้มากกว่ากัน มาละมาละมาละ
<laughs>
มาละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันเดาว่าวงมานี่ดิ
ได้ยินเสียงแบบนี้แล้วขนลุกทุกที อืมเก่งมาก
มันกระวนกระวายแล้วมันไม่รู้เราอยู่ไหน
โอ้โหแปดหกเปอร์เซ็นต์ อีหอย
แอมจะเสียงดังดิเดี๋ยวมันได้ยิน
โอ้โห
อยู่ที่ใจแล้วว่าใครจะใจร้อนกว่ากัน อยู่ที่ดวงด้วยว่าใครจะยิงเข้าหัวก่อนกัน
ใช่ถ้าเป็นผม นี่ถ้าเป็นเป็นเป็นผมผมออกไปแล้วนะผมจะเป็นคนใจร้อน
ผมก็ใจร้อนแต่ดูวงแล้วอยู่กับเราก็เลยไม่รู้จะใจนั่นไง
ใจเย็น
โอ้ยนั่นไง
มันกระวนกระวายแล้ว
ๆมันหาไม่เจอแอบที่ซุ่มของหนู
แล้วมันก็ไม่วิ่งออกมาด้วยนะ
โอ้โห
มันจะรออยู่วงแถวนั้นแหละ เดี๋ยวแกล้งมันแกล้งปั๊มเลือดดีกว่า <laughs> เฮ้ยเล่นมุกปั๊มเลือดดีกว่านะไม่ยิงมันดีกว่า ถ้ามันไม่ออกมานะเราจะปั๊มเลือดแข่งกับมัน เอาไหม
ยามีเท่าไหร่ยายา
ยิงเรียกอะ มันคงงงอ่ะ
นี่
มันคงไปอยู่กับข้างหลังแล้วแหละเพราะข้างหลังมันไอ้นี่นี่ วงบีบขนาดนี้แล้วมันต้องอยู่ในบ้านทำไมไม่มาอะไรอย่างเงี้ย อ้าวจุดอยู่แถวเราด้วย
อืม
มาแล้วพี่ ปังปังโอ้ย โอ้ย
เกือบตาย โย
ไม่จ้า